มาค่ะทุกคนค่ะมาต่อกันที่ EP ที่ 2 กับการ reaction โรงเรียนหล่มเก่าพิทยาคมค่ะ โอ้
คงสิเป็นแสนล้านนาที คงสิมีแสนล้านคืนวัน
เสียงแฟนคลับกรี๊ดดังมา
ที่เฮาใช้ตามหากันจนมา
ก
พบพ่อ
ละเอียดมากเลยชุดอ่ะ
กับคำว่าหัก เคยบ่อยากสิหายใจต่อมันก็ท้อแต่หูสึกบ่
แล้วหัวแดนเซอร์นั้น
ว่าคุ้มค่า เฮาเกิดมาเพื่อภัยบางคนเท่านั้น เฮาต่างก็รอซึ่งกันและกันตลอดมา
แล้วเสียงเนยนั้น
กี่ภพกี่ชาติที่เฮาคลาดคลากว่าสิพอได้สบสายตาอยู่ต่อหน้า
ชุดสวยมากเลยลูก ชุด feel นางนพมาศจังหวัดสุโขทัยเวอร์
นี้ พอกันแล้วบ่อยากให้จากกันไป
เสียงอะ
บ่ว่าเหตุผลใดทั้งนั้นสิฮักกันด้วยฮักมันที่สองเฮามี
โอ้ โห
พอกันแล้วขอให้อยู่จากมือนี้ไปหอดมือตายกลายเป็นธุลี
น้องเนยดีมา ก
อยากให้การพอกันถือนี้เป็นนิรันดร
อยากใส่หัวแดน อ๋อ เพลงนิรันดรเลิศ เออ ถือว่ารอบนี้เลือกเพลงมาเลิศ โอ้โห แล้วแดนเซอร์เต็มเวทีเลย เนยแต่งหน้าสวยมาก
รักนี้เคยมีแค่สองเราเหตุใดเล่าจึงมีเขาเข้ามา ท่านพี่ผู้ทรงเชื่อมั่นในความรัก บัดนี้กลับแปลผันไป
แสดงดีมากเลยลูก
ให้อภัยพี่เถิด
ท่านพี่
พี่ไม่อาจจะขัดขืน คนไทยอาจจะโดนกดขี่ ไม่ใช่แค่เพียงเจ้าที่เจ็บปวด แต่เพื่อคนทั้งชาติ พี่จำต้องยอมทำเช่นนั้น
ความเสียสละของเราในวันนี้ จะยอมพลียอมแลกด้วยหัวใจ
มเหสีอะเนาะ
เพื่อเสรีภาพของคนไทยแม้สูญสิ้นดินสลาย
ความเป็นมเหสีอะ ก็ต้องเสียสละ
บ่เคยหา เธอ
ต้องยอมรับเลยนะ organizer ที่รับแบบ เนี่ย เวทีดี แสงดี เสียงดีอ่ะ เลิศ
เฮาเกิดมาเพื่อใครบางคนเท่านั้น เฮาต่างก็รอซึ่งกันและกันตลอดมา
แล้วทีมไอริสคือทำเลิศ
กี่ภพกี่ชาติที่เฮาคลาดคลากว่าสิพบได้สบสายตาอยู่ต่ หน้านี้ พอกันแล้วแล้วบ่อยากให้จาก
ดนตรีก็ดี
บ่ว่าเหตุผลใดนั้น สิหากัน
ฉันในฐานะ FC คนหนึ่งอ่ะแล้วเห็นผลงานอ่ะ มันเลิศอ่ะมันคุ้มค่ากับการรอคอยอ่ะ
อยู่จากไม่ได้ไปหอดมือตายกลายเป็นธุลี
คือภาพวันนั้นมันย้อนกลับมาเลยอ่ะมันเลิศอ่ะ แล้วเป็นโรงเรียนแบบอีกหนึ่งโรงเรียนที่คนจับตาดูเยอะมากไปแข่งเวทีไหนอะ
ให้มันเป็นนิรันดร์
สมบูรณ์แบบทุกอย่างค่ะพูดได้คำเดียว
เป็นนิรันดร์